พอพูดถึงหัวอะไรปุ๊บเราไม่ได้อะไร <laughs> เดี๋ยวพูดแล้ว
อ่ะระหว่างรอ
อ่ะ อ่ะถ่ายรูปไปก่อนระหว่างรอ
หนึ่งสอง
มองกล้องทั่วๆนะ
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่มีนต้องนี้ต่อนะหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยนะคะ
อ่ะก็พี่นิดนึงนะลูกนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคมา
เริ่มค่ะ
อ่ะแน่นอนค่ะความรู้สึกวันนี้เลยกับการเป็นพรีเซนเตอร์เออ
ครับผมก็เป็นเข้าถึงเอ้ยเข้าสู่ปีที่3นะครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นในครั้งที่ร่วมงานกับ It's Skin ครับผมแล้วก็ดีใจที่มีพี่แม็กซ์แล้วก็น้องดังครับผมที่ร่วมในปีนี้ด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับ
ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไร
ก็คือของมีนวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ชื่อว่า It's Skin Prestige Cream 2X Descargo ครับผมซึ่งเป็นครีมเมือกหอยทากที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่าตัวเดิมถึง2เท่าครับผมซึ่ง ดูแลครบจบทุกปัญหาผิวแน่นอนครับ
ก็แสดงว่าที่เราหน้าใสแบบนี้ผิวดีอย่างนี้ก็คือแน่นอน
ใช่ครับผมใช้บำรุงทุกวันครับ
นี่อ่ะ ไป อ่ะ update
ครับผม
หน่อยซีรีส์
ซีรีส์
หลายหลายคนรอซีรีส์แบบโอ้โห
ตอนนี้ก็ อ๋อก็ตอนนี้ก็ยังรอเวลาอยู่ครับผมก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่า จะออกมาเร็วๆนี้ครับผม
อืมอืมแต่มีมองไว้ไหมคะว่าถ้าเกิด part ต่อไปที่เราจะเล่นเราอยากเป็นในรูปแบบไหนเออ
อ๋อคือจริงๆก็ไม่ได้ fix ว่าจะได้ character ประมาณไหนผมรู้สึกว่าอยากอ่านตัวเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยรับว่าจะ เล่นไหมครับผมอยากเจอเนื้อเรื่องที่แบบน่าสนใจจริงๆครับผม
อืม ชอบแนวไหนบูท้าบูอะไรอย่างเงี้ยไหม
จริงจริงชอบทุกแนวเลยครับแต่ถ้าส่วนตัวชอบแบบบู๊ชอบบู๊
เออ อ่า ไม่กลัวหรอ
เออสนุกครับเคยถ่ายบูด้วยแล้วก็แต่สนุกสนุกมากได้
อ่า
คือส่วนตัวเป็นนักกีฬาด้วยมั้งครับก็เลยแบบว่าชอบที่จะแบบออกกำลังกายเหมือนได้ถ่ายด้วยได้ออกกำลังกายด้วยครับผม
อืมอืมอ่ะต่อไปเรื่องน้ำท่วม
ที่นั่น น้ำท่วมเป็นไงบ้างคะอัปเดตหน่อย
อ๋อก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับผมก็อ่า บ้านผมก็โดนแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ ร่วมกันแบบให้กำลังใจแล้วก็บริจาคมานะครับผม
ตอนแรกตกใจไหมน้ำมาขนาดนั้น
อ๋อตอนแรกไม่ตกใจเพราะคิดว่าก็คือน่านจะเป็นจังหวัดที่แบบท่วมกับทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีเนี้ยจะหนักกว่าทุกปีเพราะแบบน้ำระดับน้ำคือสูงมาก
อืม
แสดงว่าที่บ้านตั้งรับไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับแต่รอบนี้ก็คือเกินคาดครับผมเกินคาดไปหน่อย
เรียกว่ามีการเตรียมตัวไว้ก่อนที่น้ำจะมา
ส่วนตัว
ใช่ครับเหมือนแบบว่าเป็นปกติของจังหวัดน่านครับผมก็เลยแบบมีการเตรียมตัวย้ายรถไปไว้ที่สูงอะไรเงี้ยแต่ ผิดคาดไปหน่อยซึ่งปีนี้น้ำมาสูงจริง
กระทบเป็นยังไงบ้าง
ก็ผลกระทบก็น่าจะโดนผลกระทบกันหลายหลายบ้านอยู่ครับผมซึ่งแต่ละบ้านผมว่าก็คาดคิดไม่ถึงว่าแบบน้ำจะมาเยอะขนาดนี้ครับ
อย่างบ้านเราเองกระทบเยอะไหมคะ
ก็ มิดหลังคาครับผมหมายถึงว่าที่จอดรถนะแต่บ้านผมสองชั้นแต่มิดหลังคาที่จอดรถ
บ้านมาจริง
ก็คือสูงสูงมากสูงมาก
อ่าฮะเป็นไงคุณพ่อ ครอบครัวเป็นยังไงบ้างแบบ
อ๋อครอบครัวก็โอเคครับผมก็มีทั้งญาติทั้งอะไรที่แบบมาดูแลบ้านอยู่
อ่ะถ้างั้นอยากให้ส่งกำลังใจให้แบบชาวน่านหรือว่า จังหวัดอื่นๆที่ได้รับผลกระทบสักหน่อยดีกว่า
โอเคครับผมก็เป็นกำลังใจให้จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบร่วมกันบริจาคเข้ามาช่วยเหลือทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
อย่างบาสเกตบอล
ครับผม
เราเล่นจนแบบกลายเป็นมีมในโซเชียลเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าก็เห็นครับผมใช่ใช่
เห็นไหม แฟนๆแบบชอบแคปภาพเรามาลงใน X อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึก ดีใจที่ได้กลับมาแข่งอีกครับผมเพราะช่วงที่ผ่านมาผมได้กลับมาแข่งได้มีโอกาสกลับมาแข่งหลายๆเกมเยอะมากซึ่ง รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าอยาก เต็มที่ในทุกการแข่งขันครับ
จริงๆโดยปกติเราถึงขั้นเป็นคุณครูแบบสอนเหมือนกระทิงไหมเพราะกระทิงก็มีเห็นมีสอน
อ๋อน่า
เด็กอะไรเงี้ย
จะ ปีหน้าครับผมปีหน้าใช่เหมือนปีนี้ก็จะเป็นแต่ละคนที่แบบดูแลแต่ละทีมครับผมซึ่งพี่ทีมก็ได้รับเลือกโอกาสไปอะไรเงี้ยซึ่งปีนี้ผมก็ไม่ว่างก็เลยแบบไม่ได้ไปช่วยทำแต่ปีหน้าก็มีคนมาดีลแล้วครับว่าแบบให้ไปช่วยทำแบบสอนเด็กๆไปคุมเด็กอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็น part แบบโรงเรียนไปอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแล้วแต่เป็นแบบ
ไม่เป็นส่วนมากน่าจะเป็น
สมาคมอะไรอย่างเงี้ยสโมสรสมาคม
<laughs>
สโมสร
ไม่ส่วน
สมาคมเวอร์
แต่รายการที่ถ้าจะไปคุมมันจะเป็นรายการ
เออ
ที่ เหมือน draft เด็กมาแต่ละทีมครับผมแล้วก็เอามาอยู่ทีมตัวเองซึ่งก็เป็นแบบคล้ายๆแบบ
อ่า อืม
Academy แต่กึ่งๆครับไม่ถึงกับ Academy จ๋า
ก็คือสะดวก ง่ายสำหรับเราเลย
ก็ง่ายครับแต่มันจะยากตรงที่แบบไปดูตัวแต่ละคนแล้วก็มันดึงเข้าทีมเอาศักยภาพให้ทีมแบบว่าอยู่แบบว่าอยู่แบบเป็นทีมที่ดีอะไรเงี้ยครับผมก็ยากหน่อย
เซลล์มันก็ยากตรงที่ว่าอ่ะโอเคเด็กเด็กมีหลายคนแล้วเราต้องมาเลือกเพื่อเข้าทีมตัวเอง
ใช่ใช่ต้องไปเลือกแล้วไม่ได้เลือกเฉพาะแบบทีมเราด้วยก็ต้องเลือกเด็กแข่งกับทีมอื่นด้วยครับผม
อ่ะฮะ เอาละ
ตอนนี้คือกลายเป็นภาพ
ตอนนี้คือกลายเป็นภาพนักกีฬา
ซึ่งปีหน้าผมก็อยู่คนละทีมกับพี่ทิงแย่
นักกีฬา
เออ
งเด็กกัน
แยกกันแล้วเหรอ
สึกไว้สึก
ใช่ใช่ไม่หมายถึงว่าแยกกันทำคนละทีม
อ่า
อ๋อสู้กันแล้ว
เออ
อะไรนะ
โค้ชพี่มีนดุไหม
อ๋อโค้ชผมไม่ดูครับผมแต่คนอื่นไม่แน่ครับเพราะแบบมีหลายๆโค้ชด้วยแต่ผมไม่ค่อยดูครับผมจะแบบสอนตามเกมครับ
นี่ แต่เราสู้ทีมเพื่อนได้แน่นอน
ก็หวังว่าครับหวังว่า
อุ้ยถ่อมตัวเวอร์
เออทีมพี่กระทิง
ของเราในสไตล์แบบไหนคะสำหรับแบบว่าการที่จะแบบว่าปลุกปั้นเด็กๆขึ้นมา
ใช่ ก็ สไตล์ของผมก็น่าจะเป็นแบบว่าทำไงก็ได้ให้เด็กดึงศักยภาพของตัวเองให้ได้มามากที่สุดเพื่ออนาคตเพื่อต่อยอดอะไรเงี้ยเพื่อเด็กๆแต่ละคนอาจจะแบบไปเรียนต่อที่ต่างประเทศใช้ทุนต่ออะไรเงี้ยครับผมก็แล้วก็เผื่อ เด็กจะมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่โควต้าดีๆในกรุงเทพหรือว่าในหลายๆที่ครับผม
แล้วเราแบบ เด็กที่แบบไหนถึงจะแบบว่าเข้าตาเราที่จะแบบมาร่วมทีมเราอะไรเงี้ย
เออ
ก็คงเป็นเด็กที่ เวลา เราให้ลงไป แบบลงไปโชว์ศักยภาพอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นเด็กที่แบบโชว์ได้แบบเต็มที่ไม่กลัวหรือว่าเป็นคนที่แบบสู้
โชว์
จนวินาทีสุดท้าย
อ่า
ตอนนี้คือใครหลายคนก็เคยมองว่าแบบมีนยังเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
อ๋อก็ยังเป็นนะผมก็ทำ
หรือว่าเป็นโค้ช
หรือไปเป็นคือแบบไปเป็นแบบพุ่งทางเป็นบาสเกตบอลไปแล้ว
โค้ช
ก็แสดงได้นิดหน่อยครับ
โอ๊ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แสดงได้เยอะเล่นบาสได้นิดหน่อย
ไม่ก็แบ่ง เวลาครับก็แบ่งเวลาเอา
เอาใหม่เอาใหม่ให้นิยามใหม่ให้นิยามใหม่
อันนี้ยามใหม่
อ๋อก็คือ
อ่ะ
ยังเป็นนักแสดง
ยังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็แต่ก็ถ้ามีโอกาสไปเล่นบาสหรือว่าคุมบาสก็ไปครับผม
ในเออเล่นบาสได้นิดหน่อย เออก็
ไม่เราจะมีเด็กที่เข้าทีมเราแล้วเขารู้สึกว่าเป็นได้ทั้งนักบาสและนักแสดงด้วยเดี๋ยวเผื่อจะใช้โอกาสนี้ด้วยไหม
อ๋อก็ถือว่าเป็นโอกาสของเด็กครับผมก็เป็นก็ต้องรอดูว่าเด็กเด็กแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อ่างั้นเดี๋ยวรอดูเป็นคุณครูพี่มีนค่ะ
เอ
ครับผม
เออ
อโค้ช
ก็เป็นครูด้วยไง
เออ รับสอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
เอาเด็กค่ะคนแก่ไม่รับค่ะ
ว่าเราขอโทษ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 โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเขินทำไมนะ
ตัดตั้งแต่อายุ18ละ
ขอบคุณครับ
เออเหรอ
สูงจาก18ไม่เอาละ
อ๋อเหรอเหรอ อินเสิร์ตนะคะพี่
ไม่รับยาย
ไม่แต่น้องบอกว่าข้อเข่านะถามพี่มีข้อเข่า
ไม่น้อง
ขอโทษ
บอกสอนบาสค่ะไม่สอนเปตอง
ก็คนมาสมาคม
ไม่ก็บอกว่าเออมันเป็นสมาคมได้ไง